พามากราบไหว้สักการะหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานบ้านเฮาครับ วันนี้ครูเอสิพามาเบิ่งพามากราบไหว้สักการะหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อครับอยู่ที่วัดศรีชมภูองค์ตื้อนะครับหรือวัดองค์ตื้อ ที่เฮาเรียกติดปากกันนะครับ ครับพอมาถึงแล้วก็ไปบูชาธูปเทียนดอกไม้ก่อนเลยนะครับนะอันดับแรก แล้วก็ค่อยเข้าไปที่ในโบสถ์อีกที่หนึ่งครับ สังเกตว่ามันนี้เป็นวันหยุด คนก็เสีย หลายนะครับ เราไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยครับเนาะ วัดศรีชมภูองค์ตื้อเป็นวัดสังกัดมหานิกาย ตั้งอยู่บ้านน้ำมงตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ตามประวัติหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อได้ก่อสร้างมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มีพระรูปงดงามน่าเลื่อมใส ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชครองเมืองเวียงจันทน์พระสงฆ์ในวัดลงมติจะหล่อพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นในบ้านน้ำมงเพื่อเป็นที่เคารพสักการะบูชาแก่อนุชนรุ่นหลังต่อๆมา เมื่อได้ตกลงกันแล้วจึงได้ชักชวนบรรดาชาวพุทธทั้งหลายเรี่ยไรทองเหลืองทองแดงตามจิตศรัทธา จากท้องที่อำเภอและจังหวัดใกล้เคียง ในทองหนักตื้อหนึ่งพระสงฆ์และชาวบ้านจึงพร้อมกันหล่อเป็นส่วนเป็นส่วนขึ้นมา พระเจ้าองค์ตื้อสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้า พระวรรษาเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ หล่อด้วยทองสำริดฝีมือช่างฝ่ายเหนือและล้านช้างผสมกัน นับเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะงดงามมาก เป็นพระประธานซึ่งสร้างด้วยทองสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดหนองคาย นั่งขัดสมาธิปางมารวิชัยหน้าตักกว้างสามเมตรยี่สิบเก้าเซนติเมตรสูงสี่เมตร ประดิษฐานอยู่ที่วัดศรีชมพูองค์ตื้อ ตำบลน้ำมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีประชาชนทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงเคารพนับถือมา ได้อะไรลูก เลขเจ็ดหรือเปล่า
เลยครับ ประตูอะไรครับ
ครับหลังจากที่เฮากราบไหว้ขอพรเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะออกไปข้างนอกนะครับ เพื่อไปปล่อยนกปล่อยปลา โดยทางวัดจะมีผู้ดูแลนะครับ เตรียมปลาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเฮาก็บริจาคตามจิตศรัทธานะครับ แล้วก็นำปลาไปปล่อย ขอโศกขอพรอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรก็ว่ากันไปนะครับ เฮาก็ปล่อยปลาลงที่น้ำโมงซึ่งจะติดกับอาณาเขตของวัดเลยนะครับคลองน้ำโมงนะครับก็จะ ไหลต่อไปยังแม่น้ำโขงต่อไปครับ และที่ขาดบ่ได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจวัตถุมงคลนะครับทางวัดก็จะมีพระพระพุทธรูปนะครับไว้ให้บูชากับบ้านพร้อมนะครับ เอาละครับมื้อนี้ก็ถือว่าสมมาภาควรแล้วนะครับครูเอกพามาเบิงมากราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อณวัดศรีชมพูองค์ตื้อนะครับ ผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะเข้ามากราบไหว้สักการะขอโชคขอพรเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครูเอกขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ